ฮะ มันเป็นยังไงอาการมันบอก โอ้โหเวรกรรมแล้วกู เอายังไงเอาไงฮะ ร้องทำไมลูก มันเป็นยังไงอ่ะ จะออกมานอกเหรอ ออกมานอกหนีไปแล้วไม่ตามนะปล่อยเลยนะ ปล่อยเป็นหมาเล่ร่อนเลยนะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ในเรื่องของการดูแลลูกสุนัขที่มีผู้นำมาปล่อยให้เราที่หน้าบ้านนะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ที่เป็นกำลังแรงใจให้คำอวยพรเข้ามากันอย่างมากมายเลยนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ ซึ่งวันนี้เรื่องที่จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังก็เป็นเรื่องต่อค่ะว่า ท่านผู้ชมคะ จะเป็นด้วยความบังเอิญหรือเหตุใดๆก็ไม่ทราบได้นะคะ
เฮ้ยมาไงเนี่ย
วันนั้นน้องชายของสามีค่ะ
อุ้ย ต้องมาปล่อยเหรอ
มาทำธุระที่บ้านเราเพื่อที่จะขอยืมบันไดไปใช้ที่บ้านของปู่ซึ่งอยู่คนละหลังกับบ้านเราอยู่ใกล้ๆกันค่ะ
อุ้ยสั่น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 ทำไงวะเนี่ย ไอ้หนูมาไงนะอีกตัววิ่งเข้าป่าไปแล้ว
พอเขามาเห็นลูกหมาทั้ง3ตัวอยู่ที่หน้าบ้านในลักษณะเป็นหมาที่ถูกนำมาปล่อยแบบนี้
ตัวนึงเนี่ยไงตัวนั้นหลบหลบซ่อน
เขาก็ได้เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนฝันว่าได้ลูกหมา
มาเอามาลูกมา
พอตื่นเช้ามาเอ้าดันมาเจอกันจริงๆบังเอิญมันได้อะ
หาเพื่อนมา นะ เดี๋ยวเราตัวผู้เปล่าวะเนี่ย ดูก่อน
ซึ่งมันเป็นฝันที่ไม่น่าเชื่อนะคะว่าฝันจะกลายเป็นจริง
มานี่มาหาเพื่อนลูก
เราจะเห็นความห่วงใยของลูกหมาทั้ง 3ตัวค่ะ
โอ้ยมันพันอะไรเนี่ยฮะ 3 ตัวเลยเว้ย
โดยเฉพาะเจ้าตัวสีแดงนะคะจะหันไปทำท่าเหมือนเรียกเจ้าตัวน้อยที่เพิ่งมาถึงให้กลับเข้ามาอยู่ใกล้ๆ
ตัวนั้นเป็นอะไรเนี่ย
พร้อมกับมีการเลียปลอบอกปลอบใจกัน
มันพันอะไรเนี่ย หลงมาอยู่หน้าบ้านลุง <laughs> หมาข้างในก็บานข้างในก็เพียบเลยแล้วนี่ โอ้โห แล้วจะมาอยู่นี่มันก็หมู่บ้านหมาแล้ววะ <laughs>
พวกเราก็เลยร่วมด้วยช่วยกันค่ะ คิดหาทางที่จะช่วยเหลือลูกหมาทั้ง3ตัวนี้กันค่ะ อย่างที่ท่านผู้ชมได้พบในคลิปที่ผ่านมาล่ะค่ะ
โอ้ทำไงวะเนี่ย เอาไงเนี่ย
เข้าไปลูกเข้าไป
โอ้ยเข้าใจแล้วเมื่อคืนอุตส่าห์ฝันว่าได้ลูกหมาโอ้ยเวรเลยฝันแม่งแม่นจริง น่าอย่ามาปล่อยแล้วดูทรงแล้ว <laughs> แต่เช้านอนตากฝน สั่นอยู่อะ
เราก็ได้ไปสอบถามเพื่อนบ้านค่ะว่ามีใครมาตามหาลูกหมาของเขาบ้างไหมนะคะ เมื่อรู้ว่าไม่มีใครมาตามหาลูกหมา ค่ะน้องชายคนที่บอกว่าฝันว่าได้ลูกหมานะคะ ก็เอ็นดูเขาก็จะนำน้องหมาทั้ง3ตัวไปเลี้ยงไว้ค่ะ
3-4 เดือนนะยาที่อยู่ตัวหมาเนี่ยยาวไปเลย แล้วเดี๋ยววันนี้ป้อนใช่ไหมพรุ่งนี้เช้าพี่จะไม่เห็นหมัดเลย มันจะเคลียร์มันเป็นยานอกเนี่ยมันเป็นถึงแพงแต่มันอยู่ได้นาน
นั่น จ้าโอ้เนาะ
เป็นยี่ห้อเดียวนะคะ
ขอบคุณมากค่ะคุณ มากินน้ำพร้อมกันแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หิวแล้วหิวข้าวแล้วเนี่ย
เรามีภาพบรรยากาศที่ลูกหมาทั้ง3ตัวอยู่ในการดูแลขณะที่อยู่ที่บ้านของคุณปู่ค่ะ พวกเขาน่ารักนะคะ สำรวจและสำรวจ
ร้องทำไมลูก มันเป็นยังไงอ่ะ จะออกมานอกเหรอ ออกมานอกหนีไปแล้วไม่ตามนะปล่อยเลยนะ ปล่อยเป็นหมาเล่ร่อนเลยนะ ฮะ มันเป็นยังไงอาการมันบอก โอ้โหเวรกรรมแล้วกู เอายังไงเอาไงฮะ
เกิดการปีนคอกหนีออกมาได้1 ตัวแล้วค่ะ
มันเป็นยังไงไอ้ตัวนี้ฮะ จะออกมาทำไมโอ้โหเวรแล้วคันนี้ ฮะ แต่ไอ้พวกนี้
พอตกค่ำก็เกิดอาการเลยค่ะเจ้าตัวสีแดงที่ไปนั่งร้องเรียกให้เรามาที่หน้าบ้านเขาก็เป็นเจ้าตัวหัวโจกทำท่าปีนคอกส่งเสียงร้องดังลั่นเลยค่ะ
นอนกับคนเหรอ ออกมาเงียบเลยเนาะ ออกมานี่เงียบเลยนะ ฮะ จากหนีไปไหนวะเนี่ยจะหนีไปไหนก็ไปเลย ไม่ไหวแล้วเสียงดัง เอา ไป โอ้สนุกสนานเลยเนาะออกมาเนี่ย นอนนอกนะวันเนี้ย โอ้ไม่ชอบให้เขาขังโอ้โห เสียงอย่างดังเลยนะ โอ้โหกลายมาเป็นสมุนพันแข้งพันขากูเลยคันนี้ <laughs> โอ้ยมันเกาหมัดเกาเห็บพวกมึงอยู่นั่นแหละ เอา ไม่หลับไม่นอน ไม่หลับไม่นอน ไอ้ตุก สุดหล่อ ไอ้ขี้เหร่ ไอ้ขี้เหร่ อุ้ยเฝ้าจังวะ อุ้ยองครักษ์ อุ้ยเฝ้าจัง เฝ้าแบบนี้มันต้องมีแผน ใช่ไหม ตามมาตามมา เร็ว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  เร็วเร็วเร็วจะไปปล่อยวัดแล้วไปวัดเนาะ ไป อยู่วัดเร็ว เร็ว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  นี้คืนนี้จะเอาเด็กๆไปปล่อยวัด เอ้า เลี้ยงไม่ไหวแล้วว่าง โอ้ยต้มโครงไก่ใส่ข้าว ตัวนี้ไปไหน เดินวน วัน ไอ้ขี้เหร่นี่มันขี้เหร่จริงๆเนี่ย มา กินไม่ได้มันร้อน รอให้มันเย็นก่อนเฝ้าอยู่นั่นแหละ รอให้มันเย็นก่อน
หลังจากนั้นเมื่อน้องกลับไปทำงาน น้องก็ได้นำเจ้าลูกหมาทั้ง3ตัวกลับไปด้วยค่ะ น้องเขาก็มีธุระที่จะต้องไปทำที่อื่น จึงนำลูกหมาทั้ง3ตัวไปฝากเพื่อนช่วยดูให้เป็นเวลา1คืน1วัน พอจะกลับไปรับในวันรุ่งขึ้น ผู้ที่รับฝากเกิดความชอบใจและรักลูกหมา จึงได้มีการขอลูกหมา ลูกหมาทั้ง3ตัวมีเจ้าของเป็นของตัวเองแล้วค่ะ พวกเขาจึงมีทั้งบ้านและมีเจ้าของที่ให้ความรัก รับพวกเขาไปอุปการะกันเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยทั้ง3ตัวได้มีเจ้าของเป็นของตัวเองกันคนละตัวเลยค่ะ สำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าทาง PPB Channel นะคะ สวัสดีค่ะ
ฮะ มันเป็นยังไงอาการมันบอก โอ้โหเวรกรรมแล้วกู เอายังไงเอาไงฮะ